ยินดีต้อนรับเข้าสู่กระแสข่าวดังครับ สวนเดือด ผู้กำกับเมืองนนท์ อัจฉริยะตอกกลับเดือด ผู้กำกับเมืองนนท์สู้ผิดคนแล้ว ลั่น นิติเวชทำตามคำสั่งใคร อัจฉริยะสวนเดือด ผู้กำกับสภ.เมืองนนทบุรี คุณสู้ผิดคนแล้ว ร้องสอบวินัยผู้การนิติเวชและหมอชันสูตรแตงโมทำตามคำสั่งของใคร จากกรณีข่าวใหญ่ที่ใครหลายๆคนเกาะติดความคืบหน้าล่าสุด วันที่ 20 พฤษภาคม 65 สำหรับคดีแตงโม นายอัจฉริยะเรืองรัตนพงศ์ลุยยื่นเรื่องสำนักงานจเรตำรวจ ตั้งคณะกรรมการตรวจสอบวินัย ผู้บังคับการสถาบันนิติเวชวิทยา โรงพยาบาลตำรวจ และคณะแพทย์ที่ชันสูตรคดีการเสียชีวิต แตงโมภัทรธิดา พัชรวีรพงศ์พร้อมกันนี้อัจฉริยะสวนกลับผู้กำกับนนท์คุณสู้ผิดคนแล้ว โดยนายอัจฉริยะกล่าวว่า คดีนี้แพทย์มีหน้าที่ในการชันสูตร แต่ไม่มีหน้าที่ที่นำร่างของแตงโมไปจำลองเหตุการณ์เพื่อเทียบเคียงบาดแผลที่พบบนร่างกับใบพัดเรือ ดังนั้นจึงต้องการความชัดเจนว่าแพทย์ชันสูตรนำร่างของแตงโมออกมาจำลองเหตุการณ์ตามคำสั่งของใคร เพราะนายอัจฉริยะมองว่าแพทย์ไม่ใช่ผู้เชี่ยวชาญ แต่แพทย์ออกมายืนยันว่าบาดแผลที่พบตามร่างกายที่ระบุเข้ากับใบพัดเรือได้ จึงไม่น่าเป็นไปได้ ส่วนประเด็นที่มีคณะกรรมการตรวจสอบข้อเท็จจริงพลตำรวจเอกมนตรียิ้มแย้มที่ปรึกษาพิเศษสำนักงานตำรวจแห่งชาติ เป็นประธานการตรวจสอบ เรียกนายตำรวจภูธรภาคหนึ่งชุดคลี่คลายคดีการเสียชีวิตของแตงโมจำนวน 4 นาย ประกอบไปด้วยพลตำรวจโทจิรพัฒน์ภูมิจิตรผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคหนึ่งพลตำรวจตรีวสันต์เตชะอัครเกษม ผู้บังคับการสืบสวนสอบสวนตำรวจภูธรภาคหนึ่งพลตำรวจตรีไพศาลวงศ์วัชรมงคล ผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดนนทบุรี และพันตำรวจเอกจาตุรนต์อนุรักษ์บัณฑิต ผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรนนทบุรี มาให้ข้อมูลข้อเท็จจริง ตามที่นายอัจฉริยะยื่นเรื่องให้จเรตำรวจตรวจสอบการทำงาน ของคณะทำงานสืบสวนสอบสวน คดีแตงโม ไม่ปฏิบัติตามขั้นตอนที่ถูกต้อง มีการละเว้นการปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบ ตำรวจไม่มีการรวบรวมพยานหลักฐาน เท่าที่สามารถกระทำได้ และนำพยานหลักฐานอันเป็นเท็จเข้าสู่สำนวนคดี รวมทั้งไม่ทำคดีการชันสูตรการเสียชีวิต และไม่ตรวจหาสารเสพติดในกลุ่มของผู้ก่อเหตุ นายอัจฉริยะมั่นใจว่าตำรวจทั้ง 4 นายมีความประพฤติความผิดเข้าข่าย การนำข้อมูลหลักฐานอันเป็นเท็จเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์ จากการนำภาพเท็จมาแถลงข่าวต่อสื่อมวลชน ในวันที่ 26 เมษายนที่ผ่านมา โดยเฉพาะผู้กำกับสถานีตำรวจภูธรจังหวัดนนทบุรี ซึ่งถือว่าเป็นผู้รับผิดชอบของสำนวนการสอบสวน คดีแตงโมโดยตรง มีความผิดแน่นอน ที่ผ่านมาผู้กำกับสถานีตำรวจภูธรเมืองนนทบุรี ยังแจ้งความร้องทุกข์กล่าวโทษให้เอาผิดตัวเอง ทั้งนี้อัจฉริยะพูดถึงผู้กำกับเมืองนนท์ว่า คุณสู้ผิดคนแล้ว เมื่อผู้สื่อข่าวถามว่ากังวลหรือไม่ นายอัจฉริยะระบุว่าไม่กังวล เพราะมั่นใจในพยานหลักฐาน และเตรียมทนายความไว้ต่อสู้คดีแล้ว ขอบคุณข้อมูลข่าวจากไทยนิวออนไลน์ ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามารับฟัง กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจกับช่องกระแสข่าวดังด้วยนะครับ ขอบคุณครับ